เอาละครับผม Patto ครับวันนี้แล้วกลับมาอยู่กันในเกม Lost in Play part ที่สี่ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปเลยลุยเลย โอเค เราโดดมาจากโลกแห่งจินตนาการอะไรสักอย่างแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเหมือนจะหลงทางหาทางกลับบ้านไม่ได้เพราะงั้นเอ่อคุยกับคุณยายนี่กันเลย คุณยายครับรู้ไหมว่าผมอยู่ไหน ไม่รู้นะ ไม่ ไม่ทำไมไม่คิดเสียงคุณยายเป็นไงวะผมไปช่างมันเถอะโอเค เอ่อมีเหรียญอยู่ข้างบนนั้นนะครับ อ่ะ มันจะเข้าใกล้ไม่ได้หรือเปล่าลองอีกรอบโอเคเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ ผมต้องหาอะไรมาล่อนกพวกนี้ไปก่อน แล้วก็เห็นหลายรอบแหละอะไรที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ย เอ๊ะเหมือนต้องหาพิซซ่าให้มัน เออ นี่อะไร เป็นถาดพิซซ่าเปล่าๆนะครับ มีอ่ะ หนึ่งสองสี่สี่สามห้านะครับ หนึ่งสองสี่สี่สามห้าโอเคจำไว้ จะไปหาอ่ะไม่ใช่ผมจะเดินตรงๆแต่ว่ามันขึ้นไปเองฮะ เอาไปไปเดินดีเดินดีๆเออ เย่ นี่มันตัวอะไรกอบลินนะฮะน่าจะกอบลิน ลองคุยสิ ให้ได้รู้ทางกลับบ้านไหมนะ ไม่รู้หรอกแต่ว่านายต้องหาเป็นที่ชั้นสามตัว เออสี่เลย อืม เป็ดนะครับ มีขนมปังตรงนี้ จับมือฉันหน่อยสิ ได้แล้ว มีปลาอยู่ด้วยนะ อ้าวกินไปแล้ว อู้ ได้ขนมปังมานะครับ น่าจะเอาไปล่อนกได้นะครับ แต่ว่าผมขอเดินดูฝั่งนี้กัน น่าจะต้องมีอะไรสักอย่าง มีตู้โทรศัพท์นะครับอ่ะ นั่นแมวนั่นนั่นหมากับแมวบ้านเราใช่ไหม มามานี่ได้ไงอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอิ่ม ตู้โทรศัพท์นี้ น่าต้องใช้เหรียญปะเหรียญที่อยู่บนต้นไม้ อ่ะลองดูก่อนนะ เผื่อฟุก นี่ไงใช้เหรียญจริงแหละ เดี๋ยวนะอยู่แล้วล่ะ ถังขยะนี่คืออะไร เหม็นเป็นบ้าเลย แล้วก็เหลือแค่นี้แหละ กบนะครับเลือกได้ เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค คุณเห็นไหมครับว่า กบแต่ละตัวนะครับมีสีหมวกที่แตกต่างกันครับซึ่งมันตรงกับหลังคาบ้านที่อยู่ข้างหลังนะครับโอเค เอาเป็นสีแดงก่อนนะสีแดงนะครับ สีแดงอยู่ สูง ไม่สูงขนาดนั้น วันนี้แล้วกัน สีเหลืองสูงกว่าสีแดง อันนี้ได้ถูกแล้ว สีเขียวอยู่สูงสุดเลย อ่ะขึ้นยังไงนี้ สีน้ำตาลต่ำลงมาหน่อย น้ำเงินอยู่ต่ำสุด นี้ โอเค ไม่ยากไม่ยาก มีคำใบ้แบบเบอร์เริ่มเทิมเลยอยู่ข้างหลัง โอเค ได้เป็ดยางตัวที่หนึ่งมาแล้ว ตรงนี้มันจะมีแค่นี้นะ ถังขยะนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ เหม็นเฉย เก็บ เอ้ย เก็บเหรียญได้ เพราะว่าใช้ขนมปังน่าจะรอดได้อยู่ ใช้ขนมปัง นี่ไง ให้ขนม เอ้ย ไม่ใช่ เออ ให้ขนมปังถูกละ อะไรวะ หืม อ้าว เข้ามาตอนไหนวะเนี่ย โอเค ทีนี้ก็น่าจะเข้าไปเก็บเหรียญแล้วล่ะ ปึ๊บ ได้เหรียญมาแล้วหนึ่งเหรียญ เอาไปหยอดตู้โทรศัพท์มา ไปเลย อย่ารีรอ เออ ไม่ใช่เป็ด เออ นี่ หยอดเข้าไป โทร จำเลขดีอยู่อะ จำเลขได้อยู่ หนึ่ง สอง สี่ สี่ เอ้ย กดผิด สี่ สี่ สาม ห้า โทรหาใครเอ่ย อะไรอะ อ๋อ โทรสั่งพิซซ่า นี่คืออะไร ให้เลือกหน้าเหรอ แล้วมันจะเอาพิซซ่าหน้าอะไรอะ เอาไม่มีหน้าเลยกัน เอาหมดเลย สี่ช่อง เอาไป กำลังไปส่งได้แล้วนะครับ มาแล้ว ขอบคุณที่มาส่งของ หมายถึงพิซซ่าน่ะ ไม่ใช่ของ หรือพิซซ่าก็เป็นของวะ เออช่างมันเถอะ ได้พิซซ่ามาแล้ว เอาไปให้บุคคลลึกลับที่อยู่หลังพุ่มไม้เนี่ย เนี่ย เอาไป อ่ะ มันยังไม่ได้นะครับ มันนี่คือ อ๋อ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันมีบอกใบอยู่นะครับ บนถาดเปล่าๆเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะเป็นเห็ด มะเขือเทศ แล้วก็ใบไม้อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็หน้าเปล่า โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โทรใหม่ โทรใหม่ สองรอบแล้ว เมื่อกี้ไม่อิ่มนะครับ ไม่ใช่ พิซซ่าฮัทครับ สั่งอะไรดี เอ่อ อะไรนะ เห็ด มะเขือเทศ แล้วก็ใบไม้นี่แหละ แล้วก็หน้าเปล่า กำลังไปส่งของครับ มาแล้ว ขอบคุณที่มาส่งอีกรอบนะ เฮ้ยอย่าให้มีครั้งที่สามนะ โอเค ได้ละ เอาไปเสิร์ฟให้ ใครก็ไม่รู้ มีแต่แขนนะ วางไว้ น่าจะได้แล้วละ เฮ้ย เป็ดยิ้ม โอเค ได้ไปแล้ว แล้วก็ได้ เป็ดยางมานะครับ อันที่สอง ขาดอีกสองตัวนะครับ เพราะต้องใช้สี่ เราไม่มีไม่มีอะไรแล้วป่ะ คุณยายก็ อ่ะ เฮ้ยตอนแรกมีถังขยะนี้ด้วยเหรอ อีกแล้วเหรอตัวนี้อีกแล้วเหรอ ให้ที่หนีบมานะครับ อุ๊ อ้าว อี กางเกงในหลุดนะฮะ เก็บมาทำไมวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย อ่ะ กินเข้าไปเลย อะไรวะ คุณยายทำอะไรได้ไหม คุณยายมีเป็ดยางไหมครับ อ๋อ มีสิจ้าลูกอยู่ในกระเป๋านี่นะ แต่ว่าลูกก็อะไรมาเนี่ย คืออะไรครับ เอ่อ อ๋อ คือเหมือนว่าตรงกระเป๋านะครับ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ สัญลักษณ์ เออ นะครับ มันจะมีบวกหัวใจแฉกๆ ข้าวเหลี่ยม ข้าวหลามตัดข้าวเหลี่ยมแล้ววะ แล้วก็วงกลมนะครับ อันไหนก็ดูซิ อันแรกเป็นบวกใช่ไหม อันนี้ คนกำลังตัดต้นไม้ แล้วคุณยายก็ร่วงลงมา แต่ว่าคว้ากระเป๋าไว้ได้ แล้วก็มีนกมาช่วย แล้วก็ลงมาอยู่ตรงนี้ได้นี่แหละจ้ะหลานเอ้ย ฮะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย อันต่อไปอะไร หัวใจอะ หัวใจอันนี้ ยายปีนต้นไม้ตามกระรอก ที่ขโมยกระเป๋าไป เอากระเป๋ามาดิซะ เออ แล้วต้นไม้ก็เหมือนมีคนมาตัด ต่อไปก็รูป เออชัก เอ้ยจักยักษ์เนี่ยนะครับ ยายเดินอยู่ดีแล้วก็มีคนมาฉกกระเป๋าไป ยายวิ่งตามไป ต่อไปเป็นรูปข้าวหลามตัดนะ ยายวิ่งตามโจรแต่ว่ายายแก่แล้วยายวิ่งตามไม่ทัน ยายก็เลยขี่ม้ามาตามโจร What the hell bro ยายขี่ม้าวิ่งไล่ตามโจร เอากระเป๋าคืนมาได้ฮะ แล้วก็มาอยู่ต้นไม้ แล้วก็โดนกระรอกขโมยกระเป๋าต่อ เหมือนเราต้องเรียนเรื่องราวปะอันสุดท้ายเป็นรูปวงกลมฮะ เป็นรูปค้อน เอ้ย ขวาน มีคนมาตัดต้นไม้ที่ยายปีนอยู่ ยายแม่งทำได้ทุกอย่างเลย ทั้งปีนต้นไม้ทั้งขี่ม้า โอ้ my god แล้วไงครับ เอ่อ อ๋อเคยให้เรียงเหรอ ให้เรียง ถ้าให้เรียงไม่เมื่อกี้ให้เรียงก็เป็น อาโจรก่อน โจรมาขโมยกระเป๋า ยาย ขี่ม้าไล่ตามโจร เออโดนกระรอกที่เป็นรูปหัวใจวะขโมยกระเป๋าไป อะไรต่อวะ เออมีคนตัดต้นไม้ แล้วก็ โดนจากต้นไม้มีนกมาช่วย โอเค ได้แล้ว ยายแม่งเป็นใครวะ ขี่ม้ากินต้นไม้ได้ด้วย คนแก่เห็นเป็นต้นไม้ได้ปะ ได้นกมาไอ้ได้เป็ดยางมาสามตัวแล้ว แล้วตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ เดินไปต่อได้ไหมวะ ไม่ได้ตันแล้ว เออ อันนี้เหรอ เอาปิดจมูกใช่ไหมว่าละ มันต้องเกี่ยวกับถังขยะนี่แหละ เพราะคนที่ให้มาก็เป็นถังขยะ ไม่ใช่ มันไม่ถึงแต่งชุดเป็นถังขยะนะ นี่ไง เป็ดยางตัวที่สี่ เลอะเชีย มีอะไรไหม ไม่มีแล้ว โอเค คอมไบเรียบร้อย เป็นเป็ดยางสี่ตัวนะครับ แล้วก็เอาไปให้กับลินตัวนั้น โอเค เอาไป เป็ดยางสี่ตัว เอาไป มินิเกมเนี่ย เออเป็นไง ดูไม่ทัน ขอดูอีกรอบหนึ่ง โอเค เหมือนว่า ต้องให้เป็ดนะครับ ไปคาบธงที่อยู่ข้างหน้ามานะครับ แล้วก็ต้องกลับมาให้ครบสี่ตัวด้วย ใช่ปะสี่ตัวแหละ แล้วก็จะมีการจ่ายพลังงานได้นะครับ ดูจากช่องนะครับ ไปทีละใช้พลังงานทีละยี่สิบห้า ช่องละยี่สิบห้าโอเค แล้วตัวนี้เป็นตัวที่เก็บธงครับงั้นก็ไปข้างหน้าสุดกันเลย เอาแค่นี้กัน ตัวนี้เทียบแปลงข้างหน้า ตัวนี้แหละ ตัวนี้ไว้ไหนดีวะวันนี้กันกัน วันนี้กัน แล้วก็อันนี้ ส่งพลังงานให้นี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ ได้แค่นี้วะ ไอตัวนี้ขยับไม่ได้ละ ไอตัวนี้ขยับไม่ได้พลังงานจะหมด มันส่งพลังงานแบบ ไม่ได้เนาะ รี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 เลยรีเลย เดี๋ยวนะ ไอตัวเนี้ยคือต้องนำหน้าแน่นอน อืม เดี๋ยวนะ ลองแบบเมื่อกี้ใหม่ดิ ลองปรับแต่ง ปรับแต่งเลยหน่อย อันนี้มาเทียบข้างเลย สามตัวเนี้ย นี้อยู่หลังสุดไว้ แล้วก็ เฮ้ย แต่กลับมันต้องกลับสองช่อง มันต้องใช้ห้าสิบป่ะวะ ถ้าให้แล้วมันจะกลับไงอะ ถ้าให้ไปแล้วมันจะกลับไงวะ ลองดูกัน นี่ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ หมดแล้ว หรือเรากลับไปแค่ตัวเดียวได้ปะเอาเอาธงกลับไปได้ปะอย่างเดียว ลองดู อ่ะ เดินได้สองช่องพอดี ต่อกลับ ไม่ได้นะ ต้องกลับมาให้ครบ ซึ่ง ไม่ได้แล้วนะครับ ถึงตัวนี้ส่งพลังงานให้ข้างบนก็ ตัวนี้ก็ส่งพลังงานต่อมาได้ฮะ คือจบแล้ว รีรีรี
A few moments later.
คุณผู้ชมครับ ผมว่า ว่าผมไม่ไหวแล้ว ผมว่าจะขอคำใบ้ดีกว่านะครับ มันคือผมไม่เก่งมินิเกมจริงๆเนี่ย คือผมชอบเล่นเกมแบบนี้แหละ แต่ว่าผมไม่เก่งไง งั้น มาคำใบ้หน่อย โอเค เราจะมีสองตัวอยู่ข้างหน้านะครับ พลังงานอยู่ที่เจ็ดสิบห้า สองตัวหลังอยู่ที่ห้าสิบนะครับผม โอเค มาลองดู ตัวนี้ไปข้างหน้าก่อน ตัวนี้ด้วยอยู่แถวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้ถ้าเดินไปเนี่ยสองตัวนี้จะเหลือห้าสิบ เราจะเหลือตรงนี้ให้ มันจะกลายเป็นห้าสิบ ปึ๊บ โอเค อ่ะ ได้ตามคำใบ้แล้ว มาดูกันต่อ ทีเนี้ย ถ้าเราเอาตัวนี้ไปเก็บธงเนี่ย มันจะไปได้แค่สามรอบ ก็คือ ไปสองรอบ แล้วกลับมานะ มาติดอยู่ตรงเส้นสี่สิบห้า ทีเนี้ย ถ้าเราเอาตัวนี้ ไปช่วยส่งไป โอ้ย ไม่ได้ว่ะ พลังงานไม่พอ ไม่ได้ ไม่ได้ ไอตัวนี้ไปก่อนไม่ได้ ถ้างั้น ถ้างั้น เดี๋ยวนะ ถ้าเขาเอาคือเอาตัวนี้ ส่งให้นี่ก่อนเหรอ หนึ่งร้อยเต็ม ถ้าไปสี่รอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับมาที่เดิม หมด โอเค นี่ไง ได้ละ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับมา พลังงานหมด ส่งให้นี่ คนละยี่สิบห้า ปึ๊บ นี่ด้วย ทีเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยจะเหลือห้าสิบ แบ่งไปให้ตัวละยี่สิบห้า ครบ เดินทีเดียวถึง นี่ไง โหย คือผมต้องใช้คำใบ้จริงเนี่ย ไม่ ไม่ไหวอะ ผมไม่เก่งแนวนี้เลยจริงๆนะครับ ผมไม่รู้กัน ผมเล่นเกมนี้ทำไมนะผมไม่เก่งเลยอะ แต่ผมอยากเล่นนะ ได้มาแล้ว เพื่อธงกันเดียว อ่ะ พอแพ้แล้วก็ผ่าน นกอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้วะ ลักพาตัวไปแล้วนะครับ คิดกับโจลี่เรา อ้าว นี่ไหมโจรที่ขโมยกระเป๋าปลาปะ เอ้ยกระเป๋าใหญ่ปะเดี๋ยวช่างเหมือนกัน โดนลักพาตัวมาไหนวะเนี่ย เนี่ยดิ้นไม่หลุดนะครับ นี่อะไร เอื้อมไม่ถึง นี้ เอื้อมไม่ถึง มีแค่นี้เหรอ อ่ะมีเว้ย ปีกเนี่ย ขนนกหลุด ขนนกสีขาวนะครับ จักรจี้เท้าได้ไหม ขนนกต้องใช้จักรจี้แล้วดีวะ อ๋อไอ้นี่แหละ เฮ้ยอุ้ยต้องอยู่ในขอบเขียววะ โอเคไม่ยาก ดึงร่มชูชีพ ปิ้ว ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้พวกขี้โกง แล้วไงต่อ นี่คืออะไร ต้องสลับกันด้วยอ่ะ อ๋อเหมือนจะเป็นการเหวี่ยงตัวนะครับเป็นเล่นชิงช้านะให้ให้มันแรงขึ้นต้องเหวี่ยงตัวงี้ ขึ้นลงขึ้นลง หลุดแล้ว แล้วก็ล่วงไปไหนไม่รู้ นี่ บินสูงขนาดไหนเนี่ย ล่วงไปไหนไม่รู้ตกพื้นหรอวะไม่น่ามั้งอยู่ในทะเล น่าจะตกน้ำแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ตกน้ำเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ล่วงจากที่สูงนะ ลงมาบนเรือนี่ไม่รอดนะชีวิตจริงอะ ไม่รอดนะ ไม่ลงน้ำด้วยเหรอ โอ้โหเหลือจะเชื่อ รอดได้ไม่รู้อะไม่เป็นไรมันเป็นเกมเข้าใจได้ อืม เนี่ยอยู่กลางทะเลเลยอะ นี่มันเรือใครไม่น่าสรุป ไม่รู้สิ เรา ฉลาม หลบเร็ว วนไปวนมานะครับฉลามชอบทำงี้ มึงอีกแล้ว หลอนจริงๆเลย ไหนทำอะไรได้ ช่วยเราด้วยสิช่วยเลยล่ะช่วยพาเรากลับบ้านหน่อยสิ กลับบ้านอย่างนั้นเหรอ บ้านเธอต้องผ่านประตูที่มีกบ ได้ แผนที่มานะครับ ขอให้โชคดีขอบคุณครับ เดี๋ยวดูสิ อืม หืม เราอยู่ตรงนี้ เราต้องผ่านไปถึงตรงนี้ และนี่คือบ้านเรา เราต้องไปทางนี้เนี่ยได้เลยได้เลย โอเคสำหรับ part นี้ผมว่าจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเล่นนานและ สำหรับ Lost in Play part ที่สี่นะครับขอบคุณที่รับชมถ้าชอบอย่าลืมกด like กด share กด subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในตอนที่คุณหิวข้าวครับผม บ๊ายบาย